ครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับหลังจากการชั่งน้ำหนักแล้วครับก็ก่อนอื่นต้องอขอโทษทางแฟนมวยทุกคนก่อนครับว่าตัวผมเองก็ทําน้าหนักไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ต้องขอโทษทางทางด้านทีมงานของรถถังของน้องรถถังด้วยครับที่ไม่สามารถทําน้าหนักลงไปในเวทที่ตัวเองชกได้เลยทําให้ไม่มีการชิงแชมป์เกิดขึ้นแต่เราก็ยังได้โชกกันแล้วผมก็ยังเชื่อว,ว่าจะโชคให้สนุกแล้วก็เต็มที่แน่นอน มีความมั่นใจแค่ไหนครับว่าวันนี้เราน่าจะชนะเนี่ยก็ตัวมเองก็มีความมั่นใจอยู่ครับแต่มันพลาดทางน้าหนักแล้วก็โฟกัสที่เรื่องต่ออย่างเดียวโชคมาให้สนุกแค่นั้นพอกรขอโทษเลยครับถ้าจะถางย้อนกลับไปถึงกระบวนการช่างน้ำหนักเราเราช่างกี่ครั้งครับเอผมช่างครั้งเดียวครับผมไม่ไหวเพราะว่าก่อนก่อนจะมาเก็บตัวนี้ก็ทางทีมพี่ๆนักข่าวทุกคนก็ได้ไปดูการซ้อมแล้วก็ ก็ตอนนั้นก็ยอมรับว่าเหลือแค่ประมาณห้าโลหกโลซึ่งตัวเองคิดว่าไหวแต่พอมาทํามาทําจริงๆก็คือผมก็คุมมาเรื่อยๆคุมมาเรื่อยๆวันละโลวันละโลลงมาเรื่อยๆแต่มาถึงจุดที่มันไม่ไหวจริงๆก็คือมันลดไม่ลงมันวิ่งไม่ลงก็ได้พูดคุยกับทีมงานว่าผมลดยังไม่ลงอะไรเงี้ยผมขอขอทีมงานว่าผมจะลดลงไหมผมต้องทำไงเนี่ยแต่ว่าผมก็ทําจนถึงวินาทีสุดท้ายผมทาจนสุดแล้วก็ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจริงๆใต้องขอโทษด้วยครับไม่ไหวจริงๆครั้งล่ากี้ค่าน้ำมีปัญหาครับค่าน้ำไม่มีปัญหาครับค่าน้ำไม่มีปัญหา,า,ปญหาเป็นไปได้ไหมว่าช่วงนี้ค่ายเราก็อยู่ในกรุงเทพฝนก็ตกบ่อยก็มีส่วนด้วยครับอันนี้ก็มีส่วนแต่ว่าเราไม่ตัวผมเองไม่โทษฟ้าโทษฝนครับตัวผมโทษตัวแค่ตัวผมเองที่ว่าผมพลาดอีกแล้วเนี่ยเหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าเราอย่างที่บอกคือ ตัวเราใหญ่ขึ้นด้วยเนาะแล้วการบีน้าหนักแบบนี้โดยรวมถึงการห้ามตัดน้าเนี่ยมันทาให้เราลดน้าหนักยากจริงเพราะกล้ามเนื้อเราเหลืออะไรมันน่าจะขยับรุ่นไหมครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามใช่ไหมครัครั้งนี้ครั้งที่สาม,มน่าจะต้องขยับรุ่นไปเหมือนแฮกเก์กตี้เองก็ขยับรุ่นออกไปหรือว่าเอา็นไฮชีเองก็ต้องขยับรุ่นไปเพราะว่าน้าหนักเขาทาไม่ไหวแล้วจริงใช่แล้วก็<อ>วก,หก็หลังจากาทั้งเราไม่ผ่านทางนี้ก็ <laughs> <laughs> คิดคิดใหม่ก็ได้ คุยกันไหมว่าอาจจะเป็นการแบรร่มไหมหรือว่าเพราะตัวผมเองก็ยังเป็นแชมป์ครีบ,บ็อกซิ่งในรุ่นนี้อยู่ซึ่งตัวผมก็ยังยังคิดอยู่ว่าจะเอาอย่างไางเงี้ยแล้วถ้าถ้าจะทําต่อหรือในไฟต์ต่อไปอาจจในครั้งต่อไปจะพลาดอีกไหมอะไรเงี้ยก็ต้องไปคิดก่อนแต่ว่าผมตอนนี้ผมยังไม่คิดอะไรมากครับอ,อยู่ที่ว่า,าจะโชคพวกนี้อยู่ที่ว่าจะโชกพวกนี้ออกมาให้สนุกก่อนเปลี่ยนมาเป็นกริกาสามยกแบบนี้ น่าจะยิ่งมันกว่าเดิมหรอเปล่าเพราะว่าถ้าปกติแล้วห้ายกอาจจะต้องแบ่งแบ่งแรงไปห้ายกแต่พอเป็นสามยกแบบนี้ใส่กันน่าจะได้เต็มที่คร,ครับก็อาจจะใส่กันเต็มที่แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นสามยกแล้วก็ไม่มีการชิงแชมป์ก็คิดว่าน่าจะใส่กันต้องต่ยกแรกเลยทางคุณชาตรีบอกว่าที่ให้สัมภาษณ์เลยนะเขามั่นใจว่าคู่นี้ไม่น่าจะจบยกยังยืนยันความมั่นใจของคุณชาตรีอยู่ไหมครก็นะคือตัวผมเอง รถถังเป็นน้องมวยที่หมัดหนักแล้วก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ห้าสิบห้าสิบตัวเองผมก็คิดว่าอาวุธผมไม่ไม่หนักน้อยไปกว่ารถถังผมก็คิดว่ามีโอกาสห้าสิบห้าสิบเป็นไปได้ครับครับเมื่อสักครู่ครับก็ได้มีการเฟซล็อปหรือว่าพยน้ารณาไปแล้วเป็นรูปร่างของรถถังเป็นไงบ้างับาใจยู่ใกล้ๆกันก <laughs> จ็จริงๆิก็เจอกันบ่อยครับจริงๆก็เจอกันบ่อยตอนตอนนีกว่าปัดหัวตัวเท่าเลย <laughs> ครับผมครับผมก็สุดท้ายครับฝากอะไรถึงแฟนเวยคอาำสมเลยกครับ ก็ฝากให้แฟนมวยก็ติดตามชมทางช่องเจดีดีครับเพราะว่าตอนนี้บัตรหมดแล้วถึงว่าคู่ผมจะไม่มีการชิงแชมป์ผมตัวเองไม่ได้มีการชิงแชมป์แต่ผมก็อยากให้ดูครับเพราะว่ามันเป็นนัดประวัติศาสตร์ที่ทุกคนรอมานานถึงว่าจะไม่มีการชิงแชมป์ก็แล้วแต่ครับแต่ผมอยากให้ดูครับขอบคุณมากครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเรานะครับ